เรียนแล้วรู้สึกว่าอาจารย์มาเติมเต็มในส่วนของการที่เราจะโฟกัสสิ่งต่างๆเข้าไป แล้วก็ได้วงจรแห่งความสำเร็จสิ่งที่สำคัญก็คือได้เรื่องการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน สวัสดีอาจารย์ฟูจิ ตอนนี้ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่อยุธยา แล้วก็ตอนนี้กำลังอยากจะทำโปรเจกต์ทำดินอินทรีย์ และเพื่อให้ความรู้และเป็นอาชีพในอนาคตนะอาจารย์ เรียนแล้วรู้สึกว่าอาจารย์มาเติมเต็มในส่วนของการที่เราจะโฟกัสสิ่งต่างๆเข้าไปอ่าก็คือได้เรื่องของการโฟกัสว่าเราต้องโฟกัส แล้วก็ได้วงจรแห่งความสำเร็จก็คือเป็นโมเดลแห่งความสำเร็จไปนะ ก็จะเอาไปทำตาม แล้วก็จะ repeat repeat ทำซ้ำนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือได้เรื่องการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน เขียนเป้าหมายที่มันชัดเจนขึ้น เวลาทำแล้วเราจะล้มเลิกอะไร เราจะได้คิดถึงถึงความเจ็บปวดนั้นนะคะถ้าเราทำไม่สำเร็จแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับเรา และถ้าทำสำเร็จแล้วเราจะเป็นอะไร ข้อนี้คือโดนใจมากๆ แล้วก็คิดว่ามันเป็นข้อปลดทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับตัวเราด้วยค่ะ เพราะว่าบางครั้งที่เราทำแล้วเรารู้สึกท้อ แล้วก็พอท้อแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่ง พอผัดวันประกันพรุ่ง มันเวลามันก็จะยืดไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ก่อนเราคิดเข้าใจว่าเวลามันมีเยอะมากพอสำหรับตัวเรา แต่ณปัจจุบันเรารู้แล้วว่าเวลามันมันมีไม่มากพอที่เราจะจะใช้เวลาไม่คุ้มค่ากับมัน ชอบมากๆก็คือได้มีเพื่อนใหม่ที่อยู่ในคลาสนี้ที่มีความคิดเหมือนกัน คล้ายๆกัน มันคือแบบสิ่งที่วิเศษที่สุดที่ได้เจอเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ชอบที่สุดก็คือชอบอาจารย์มานานแล้ว ชอบอาจารย์เพราะว่าเห็นอาจารย์เป็นไอดอลพอเห็นแล้วมันมีแรงบันดาลใจแบบบอกไม่ถูก ไม่จำเป็นต้องแบบอะไรมากแค่เห็นอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจ ก็ถือว่าเป็น Success Day อีกวันหนึ่งค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ